พี่ไม่ได้เอาเงิน80 บาท 70 บาท ไปซื้อหวยมาแล้วมาลงพี่แล้วพี่มาขายกินกำไรไม่ใช่ คือในประเทศไทยเนี่ยตู้พี่เนี่ยมีประมาณ 10,000 จุด ต้องเอาหวยตัวจริงมาสแกนแล้วเก็บไว้ในตู้เซฟที่นี่เท่านั้นเจอกันคอปเนี่ยก็จริงๆก็ต้องไปทบทวนนะก็ไม่รู้จะอยู่อีกนานหรือเปล่านะ สวัสดีครับ ผมดร.อาลี หญ้าปรังนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริษัทเรนนี่คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับ
อ่ะแล้วโปรเจกต์ที่พี่กำลังทำอยู่ตอนนี้มันคืออะไรพี่ช่วยอธิบายพอสังเขปได้ไหม
โปรเจกต์ที่ทำอยู่ตอนนี้จะเป็นเว็บไซต์ ลอตเตอรี่ออนไลน์
อ่า
ชื่อว่า hengsud.com
ครับ
นะครับที่มาที่ไปปกติเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยช่วงโควิดใหม่ๆเนี่ย พี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ kiosk ก็คือตู้เติมเงินจ่ายบิลจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
อ่า
อีออน First Choice แล้วทีนี้พอช่วงโควิดเนี่ยมันมีพรรคพวกพี่เนี่ยเพื่อนๆน้องๆเนี่ยมาบอกว่า ทำขายลอตเตอรี่เนี่ยขายยากขายไม่ได้เพราะว่าโดน เข้าบ้านในกี่ทุ่มกี่ทุ่มกี่ยามอะไรอย่างเงี้ยนะคือมีเวลานะครับแล้วก็ทำมาหากินลำบากแล้วก็เห็นว่าพี่เนี่ยมีตู้ มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเขียนโปรแกรมเนี่ยเอาหวยเนี่ยเอาลอตเตอรี่เนี่ยมาสแกน
อ
เพื่อืขายในตู้
ม อ่า
เพื่อช่วยเขามีรายได้เขาก็เอาลอตเตอรี่มาฝากพี่ขาย
โอเคครับ อืม
ประมาณนี้
ครับ
มียอดขายเนี่ย
อืม
ก็มี request เนี่ยมี requirement เข้ามาบอกทำเว็บไซต์ด้วยสิ
เฮ้ย
ทำให้พี่ทำเว็บไซต์ด้วยสิ
ครับ
มันจะได้ขายดีขึ้นเขาจะได้ขายดีขึ้น
อืม อืม
ก็เป็นระบบฝากขายพี่ก็เลยเริ่มมาเขียนโปรแกรม
อ่า
hengsud.com เฮงสุดเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่ไม่ได้ซื้อหวยมานะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
อ่า
นำลอตเตอรี่มาเข้าโปรแกรม
อ๋อคือเราเป็นแค่เหมือนว่าเราเปิดเป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนเขาเข้ามา
เราเป็นแค่ตัวกลางใช่ ใช่ใช่อย่างน้องเนี่ยมีลอตเตอรี่ก็เอามาฝากพี่ได้ก็มาคุยกันเรื่องอัตราค่า
อ๋อ
marketing กัน
อ่า
ว่าน้องจะเอาเท่าไหร่หวยราคาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนที่เขามาเสนอขายเขามีจริงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่
ต้องเอาหวยมาตัวจริงมา
อ๋อทำผ่านเว็บไซต์ได้เลย
ต้องมาที่บริษัทพี่เท่านั้น
เท่านั้น
ต้องเอาหวยตัวจริงมาสแกนแล้วเก็บไว้ในตู้เซฟที่นี่เท่านั้น
เอาเมื่อกี้พี่พูดถึงขั้นตอนการสแกนหวยนี่มันหมายความว่าไงพี่
สแกนหวยก็ต้องเอาหวยจริงมาเข้าเครื่องสแกน
ว่ามันคือของแท้ไหม
ว่ามันคือของแท้
อืม
แล้วก็ต้องเอาหวยเนี่ยมาเซ็นเอกสารมอบทำการฝากให้เรา
อืม
เพื่อให้เรามี หน้าที่บทบาทหน้าที่ในการเอาหวยเนี่ยเข้าตู้เซฟ
ครับ อ่า
เพื่อเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งทำไงอ่ะ
เออหายไปทำไงอ่ะ
ตกไม่ได้ต้องอยู่ในตู้เซฟแล้วก็ของเราเนี่ยเราไม่มีการนะครับเราไม่มีการนำเงินไปให้ลูกค้านะ
อ่า โอเค อืม
เราจะพาลูกค้าไปขึ้นเงินที่กองสลากเลยกองสลากหักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่รัฐบาลนะหักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
อ่า ครับ
เดี๋ยวเรามาโปะให้หลังบ้าน ให้ครบ6 ล้าน
โอ้
จะไม่มีการขับรถไปแล้วเอาเงิน6 ล้านเราจะเหมารถตู้มานำตัวท่านมาที่กองสลากเลย
โอเค
แล้วจะเชิญเจ้าหน้าที่แบงค์นี่ฝากเงินให้เรียบร้อย คือเราเป็นตัวกลางจริงๆทำให้มันจบจะได้ไม่ต้องว่าอุ้ยเอาเงินมาจากไหนไปจ่ายเขาก่อนไม่เอาไม่อยากมีประเด็นเราเป็นระบบฝากขาย
อ่า ก็ทำให้มันจบไปเลย อืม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 
ไม่เราทางเรนนี่เนี่ยทางเฮงสุดไม่ใช่ไปซื้อหวยน้องมาแล้วก็เอามาขายนะไม่ใช่เป็นระบบช่วยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนำเข้ามาฝากขายไม่หมดพ่อค้าแม่ค้าเขาก็รับจบรับเจ็บไป
อ่า อ๋อ
ถ้าหมดเขาก็ได้ตังค์
เราเป็นตัวกลาง
เราเป็นตัวกลาง
อืมอืมอืม
แล้วก็เขาก็ไม่ต้องมาเสียตังค์จ้างเรา marketing
โอเคครับอ่ะอีกมุมหนึ่งที่เป็นปัญหาเหมือนกันที่ผู้คนพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจหวยออนไลน์นะครับเขาบอกว่าการมีขึ้นของธุรกิจหวยออนไลน์เนี่ยมันทำให้
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าเขาเสียหายเขาเหมือนเราไปเป็นคู่แข่งเขาอ่ะ พี่มองมุมนี้ยังไง
ไม่หรอกครับคือจริงๆเนี่ย
อืม
เว็บไซต์ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่จริงอะเนาะ ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเอาลอตเตอรี่เนี่ยมาจากพ่อค้าแม่ค้าทั้งนั้นแหละ
อืม
จะเอาลอตเตอรี่มาจากพ่อค้า
ก็คือเราก็ support พ่อค้าแม่ค้าโดยตรง
ใช่ ใช่
อ่า
อย่างของพี่เนี่ยตรงๆเลย
อ่า
เป็นพ่อค้าแม่ค้าแผงเลย ที่นำมาสแกนเนี่ย
เรารับหมดไหม
รับหมดก็มาคุยกันเรื่องราคาว่าเขาเอาเท่าไหร่ให้เราเท่าไหร่
รับหมด อืมอืม
ตรงๆเนาะถ้ารับกันได้เราก็สแกนเราก็โปรโมทให้
อ่า แสดงว่าพี่ก็มีลูกค้าประจำที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า
โอ้มีเยอะเลย
อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหนึ่งอย่าลืมนะเขาต้องตากแดดตากลมตากฝนไปขายขายไม่หมดขายไม่หมดก็ขาดทุนเขาเห็นช่องทางปากต่อปากมีคนบอกว่าเนี่ยมาสแกนตรงนี้เอ้ยขายดีจบเขา
อืม เออ เออ อ่า จบ มาถึงนี่จบเลย
โอเคใช่พี่ไม่ได้มีเจ้าเดียวไงมันมีเป็นร้อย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 คนคนแก่นะอายุ60
อืม
50 60คนพิการก็มี
ครับ
ที่เอามาฝากก็ช่วยเขาขายได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็คนที่ซื้อเนี่ย
แล้ว
ก็ได้อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าโดยตรงเพราะอย่างที่พี่บอกไงพี่ไม่ได้เป็นคนซื้อหวยมาขายเป็นแพลตฟอร์มที่ ให้พ่อค้าแม่ค้าเอาลอตเตอรี่มาลง
อ่า
แล้วก็ให้มาเจอกับผู้ซื้อที่อยากได้เลขสวยๆ
อ่า อ่า
แค่นั้นเอง
แค่นั้น
พี่ไม่ได้เอาเงิน80 บาท70 บาทไปซื้อหวยมาแล้วมาลงพี่แล้วพี่มาขายกินกำไรไม่ใช่เลย
อืม มันมีธุรกิจหวยออนไลน์เยอะมากเลย มันมีหลายเจ้ามากมีหลายบริษัทมากอะไรคือข้อดีแล้วก็ความแตกต่างที่เฮงสุดของเรามันแตกต่างจากที่อื่น
โอ้เรื่องนี้ขอบคุณคำถามเลยนะฮะก็อยากจะฝากแฟนคลับหรือผู้ที่กำลังจะเลือกเว็บที่มั่นคงน่าเชื่อถือ
ครับ อืม อืม
บริษัทเรนนี่ของเราเนี่ยไม่ใช่ทำธุรกิจลอตเตอรี่นะครับเป็นธุรกิจอื่น เป็นธุรกิจเทคโนโลยีเป็นธุรกิจตู้ kiosk ตู้น้ำมันตู้เติมเงินมีมาแล้ว 6-7 ปีนะฮะ ยาวนาน
อ่าอ่าอ่า
เพิ่งมาทำลอตเตอรี่เมื่อ2 ปีตอนโควิดเองแล้วก็ทำใส่ตู้
อืมอืม ครับ
ก่อนที่จะมีเว็บไซต์นะครับมีธุรกิจอาหารมีธุรกิจมากมายเป็นบริษัท
อ่า
ที่มีทุนจดทะเบียน ทำธุรกิจอื่นนะครับไม่ใช่ธุรกิจลอตเตอรี่เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เฟสของลอตเตอรี่เนี่ยเป็นแค่ section หนึ่งเท่านั้นนะฮะที่เราเปิดมาเพื่อช่วยพ่อค้าแม่ค้า
ครับ
นะครับให้เขาขายได้ง่ายขึ้น
อืม
ผู้ซื้อเนี่ยก็ได้อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าโดยตรงโดยผ่านตัวกลางเว็บเฮงสุดเพราะว่าแน่นอนครับขอโทษนะฮะตาสีตาสาเขาทำเว็บไซต์เองไม่เป็นบางคนยังไม่มี
อืม
Facebook เลยครับ
เออ
เขาก็ขายออนไลน์ไม่ได้
ถูกต้อง ครับ
เขาก็มีเราแบบเป็นที่พึ่ง
อืมอืม
ครับเพราะบางคนอยู่ในออฟฟิศอยู่ในบ้านอยู่ในอะไรอยากจะซื้อเลขเนี่ยจริงๆเขาก็อยากอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าแต่เขาไม่ได้ออกไปปั๊มปตทไม่ได้ออกไปหน้าเซเว่นไม่ได้ออกไปเขาก็ไม่ได้ซื้อ
อืม ครับ
ก็เลยไม่ได้ซื้อไปเลย
ถ้าสมมุติว่าวันนี้มีหลายคนที่อาจจะดูคลิปนี้แล้วเขาอาจจะยังไม่รู้จักเฮงสุดอ่ะเขาสามารถไปหาไป search ต้องไป search ว่าอะไรไปหาได้ที่ไหนบ้าง
อ๋อ นักกูเลยฮะ
อากูเลย
นักกูเลย
search ว่า
เฮงสุด
ภาษาไทยหรืออังกฤษ
.com อังกฤษครับเฮงสุด .com หรือ TikTok
TikTok มีด้วย
มีด้วยนะภาษาไทยได้เลยเฮงสุด .com
อุ้ย คอนเทนต์คืออะไรพี่ TikTok นี่คือคอนเทนต์คือ
คอนเทนต์ก็จะเป็น มีสาวๆมาแนะนำ
มาแนะนำเลขเหรอ
<laughs> มาแนะนำเลขบ้างมาแนะนำ
สวยไหมพี่สวยไหม
สวยนะส่วนมากจะสวยนะ
สวยสวยสวยนะ ผมจะได้ไปตามด้วยไม่ใช่อะไร
เพราะว่าคัดมาเราเล่น
คัดมาเอาผมจะได้ไปดูการถ่ายทำด้วย
<laughs> มาได้มาได้
มาได้นะ
มาได้มาได้
ผมเนี่ยคุ้นเคยกับตู้นะที่แบบเติมเงินมันมีอยู่ตามร้านนู่นร้านนี่
ใช่ใช่
แต่ผมไม่คุ้นกับตู้ที่สามารถกดหวยได้ มันมีเยอะมากไหมพี่แล้วมันง่ายสำหรับคนที่อยากจะซื้อหวยหรือเปล่า
คือในประเทศไทยเนี่ยตู้พี่เนี่ยมีประมาณ 10,000 จุด
10,000 จุด
ทั่วประเทศ
ครับ
นะครับซึ่งตู้กับเว็บไซต์จะแตกต่างกันอย่างตู้เนี่ยจะเป็นลูกค้าประจำที่เขาใช้ตู้รายการอื่นอยู่แล้วแล้วฟีเจอร์เนี้ยเขาเพิ่งเห็นในเมื่อ 2 ปีเขาก็กดใช้
อืม อ่า อ่า อ๋อ
แต่ท่านไหนที่ยังไม่รู้จักประชาชนทั่วไปที่ไม่รู้จักก็ไม่ได้ใช้ มันถึงเกิดเว็บไซต์เฮงสุดขึ้นมาเพื่อให้
อ่า ครับ
คนเนี่ยเข้าถึงการซื้อลอตเตอรี่การอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้ง่ายขึ้น
คือเราสามารถรองรับได้ทุกคนไม่ว่า
ถูกต้องแต่ถ้าเป็นตู้เนี่ยอยู่หมู่บ้าน นาดินก็คนที่นั่นนะได้ซื้อ
คนใกล้บ้านกับตู้
คนที่เป็นลูกค้าประจำได้ซื้อแต่อีกตำบลหนึ่งถ้าไม่มีก็คงไม่ได้ซื้อ
อืม ครับ อ่า
นี่มันก็คือเป็นขีดจำกัดของตู้ที่ส่วนมากจะได้ขายแค่ลูกค้าประจำ
ครับอ่า
ไม่เหมือนเว็บไซต์ที่ใครที่มีโทรศัพท์ Android หรืออะไรเนี่ยสามารถซื้อได้ทุกคน
แล้วพี่อาลีมองว่าเฮงสุดจะพัฒนาไปอีกแค่ไหนอาจจะมีการเพิ่มตู้ไหมหรือมีการปรับปรุงแอปหรือว่าเพิ่มเติมอะไรในเว็บไซต์
เฮงสุดเนี่ยตอนนี้หลักๆนโยบายเรานะครับเราต้องการเพิ่ม เลขหวยให้เยอะมากขึ้น
อืม อุ๊ย
เลขหวยให้เยอะมากขึ้นเพราะปัจจุบันเนี่ยพอเลขหมดเนี่ยไปปลายหวยใกล้ออกเนี่ย
อ่า
เลขมันจะหมดเพราะฉะนั้นคนที่ซื้อไปปลายเลขเหมือนน้องที่บอกพี่ว่าเพิ่งไปได้เลขมาจากหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้เนี่ย
ครับ
พอมากดเนี่ยคือเลขดังมันหมดเร็วมันหมดเร็วตั้งแต่ต้นๆแล้ว
อ่า อ่า
อันนี้เราก็มีนโยบายที่จะให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเพิ่มจำนวนเพื่อนำลอตเตอรี่เนี่ยมาสแกน
อ๋อ
ให้ จุใจผู้บริโภค
อ่า
จุใจผู้บริโภคหมายถึงว่ากดอยากได้71เลขท้าย2ตัวอยากได้71แต่มันหมด
อืม
เพราะอาจจะเป็นเลขที่โอ้โหดังมากอยากได้60อย่างปีที่แล้วเราปีนี้ปี 66 66เลขเบิ้ลเนี่ยหมดเลย
อ่า ครับ อืม
วันที่ 1หมดเลย
อืม เลขนิยม
หมดตั้งแต่ต้นงวดเลย
ครับ
อย่างเงี้ย
คือพี่อยากให้แบบมีทางเลือกมากขึ้นใช่ไหม
อยาก ให้ตัวเลขมีทางเลือกมากขึ้นคนเข้ามาก็จะได้ว่าชื่นชอบว่ามีตัวเลขให้เลือกเยอะ
อ่า เออ
นะครับ
แต่แนวทางไม่เปลี่ยนก็คือต้องรับจากพ่อค้าแม่ค้าเท่านั้น
เราจะไม่ซื้อลอตเตอรี่เองก็คือได้เท่าไหนเอาเท่านั้นได้ 500,000 ใบโอเคก็ 500,000 ใบก็เท่ากับผู้บริโภคได้สนับสนุนผู้ขายโดยตรงแค่นั้นเองครับเราไม่ได้หวังถึงโอ้10
อืม
ล้านใบ20 ล้านใบจะต้องไปแย่งอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นโยบาย เราช่วยพ่อค้าแม่ค้าจริงๆ
อืม อืมอืม
ช่วยจริงๆ นะครับผมบอกแล้วฮะว่า เฟสนี้เป็นเฟสที่เราช่วยพ่อค้าแม่ค้าและเป็นแค่เฟสหนึ่งของธุรกิจหลักๆเราไม่ใช่ธุรกิจลอตเตอรี่ครับ สำหรับ Rainy Corporation นะครับพี่น้องที่ดูอยู่เนี่ย search นักกูได้เลย
อืม
นะครับมีบริษัทนี้นะครับทำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อืม
ประกอบและผลิตนะครับจัดจำหน่ายมีศูนย์บริการนะครับเกือบทั่วประเทศแล้วนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100% มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อืม ครับ อ๋อ
100% นะครับทำมาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ
อืม
ปัจจุบันมี 40 สาขาทั่วประเทศ
ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับมีธุรกิจอาหารสดแช่แข็งปัจจุบันมีแล้วกว่า 500 สาขาทั่วประเทศ
อุ้ย
หมูหมึกกุ้งไก่มีหมดนะฮะเป็นแฟรนไชส์อาหารสดแช่แข็ง
โอ้
นะครับ3นะครับเป็นธุรกิจตู้นะครับ kiosk ตู้ vending ตู้ขายน้ำมันตู้ขายน้ำดื่มตู้เติมเงินตู้ขายลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ตู้ล้างรถ
อืม
ตู้อื่นๆอีกมากมายเลยที่เป็นตู้หยอดเหรียญ
อ
นะครับบริษัทเราเด่นเรื่องตู้
ืม อ่า
นะครับเรื่องซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เนี่ยบริษัทเราเด่นมากนะครับในเรื่องนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ hengsud.com
ครับ
ที่เป็นแพลตฟอร์มที่ ให้พ่อค้าแม่ค้าที่มีลอตเตอรี่นำลอตเตอรี่มาฝาก
อืม
ให้ผู้ซื้อมาเจอกันโดยตรงจากเว็บ
อืม
hengsud.com ให้อุดหนุนกันนะครับโดยเราสนับสนุนให้ พ่อค้าแม่ค้าขายได้ง่ายขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นผมว่าเราเข้าเรื่องดีกว่าเรื่องของฟุตบอล
แน่นอน
พี่อาลีเชียร์ทีมอะไรฮะ
เอาตอบได้ใช่ไหม
ตอบได้ครับ
ไม่มีคนหมั่นไส้เนาะ
อยู่แล้วพี่ผมก็รู้มาก่อนแล้วว่าพี่บอกเขาหน่อยดีกว่า
หงลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
หงแดง ชื่ออาลีนี่มาจากอาลีซงเหรอหรือไงพี่
เอาเหรอประตูใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม
ก็หนึบอยู่นะ
อ่ะ <laughs> หนึบอยู่นะ
หนึบอยู่นะ
จุดเริ่มต้นของการเชียร์ลิเวอร์พูลมันเริ่มตอนไหนพี่
โอ้นานแล้วตั้งแต่รุ่นนู่นน่ะล็อบบี้ฟาวเลอร์
โอ้
รุ่นโอเว่นเด็ก
ตั้งแต่ยุคที่ห่างหายจากแชมป์ลีกอ่ะ
ๆประมาณ
อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็เก่งแล้วไงมันผ่านมาเก่งแล้วไง
ก็มันก็ธรรมดากีฬาคือชอบส่วนชอบเก่งก็ไม่เก่งอย่าไปพูดถึง
อืม ครับ
คือเราชอบไปแล้วไง
มันเก่งไงตอนนี้มันเก่งแล้ว
เราชอบไปแล้วไง
อืมอืมอืม
เราเคยชอบผู้หญิงไหมล่ะ
ก็เคยชอบครับ
ก็ชอบชอบแล้วมันก็ชอบเลยไง
ชอบแล้วชอบเลย
เขายังทำเขาทำตัวน่ารักเราก็ยังชอบอยู่
ส่วน ชอบชอบเพิ่มก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ชอบเพิ่มไม่บอกใครไง
อ๋อ ไม่บอกใครเก็บไว้ในใจก็พอ
บอกไม่ได้ <laughs> ใช่
โอเคครับที่อารีเสียใจไหมที่ปีเนี้ยทีมรักของเราอ่ะ ไปเล่นยูโรป้า
เอาจริงๆไม่เสียใจเลย
เฮ้ยไม่เสียใจได้ไงอ่ะ
ไม่เสียใจหรอก
แล้วแมนยูได้ไปยูฟ่าพี่ไม่เสียใจเลยเหรอพี่
แต่กัดฟันนิดหน่อย
อันนี้เรียกโกรธไม่ได้ไม่เสียใจ
ก็จริงๆอ่ะ เมื่อก่อนแย่กว่านี้ เมื่อก่อนแย่กว่านี้นี่ก็ได้มาตั้งหลายแชมป์แล้วก็โอเคแต่จริงๆเนี่ยทางเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็จริงๆก็ต้องไปทบทวนนะก็ไม่รู้จะอยู่อีกนานหรือเปล่านะ
อ๋อ หนัก ครับ อืม
แต่ก็จริงๆอ่ะต้องไปทบทวนนะเพราะว่าจริงๆมีโครงสร้างทีมที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดตลอด
อืม
ดี2-3 ปีจะต้องไม่ดีอีก2-3 ปีอันเนี้ยจริงๆจะต้องไป
อืม
โค้ชเนี่ยจะต้องไปดูนะ
อืม
จะว่าไม่ใช่จัดแบบมั่วอย่างที่ผ่านมา
อ่าแสดงว่าพี่ก็มองว่ามันก็ต้องสร้างทีมอีก
มันต้องสร้างทีมอีก
2-3 ปีเลยเหรอปีนี้คือกลับวุ่งซื้อมากองกลางโซบอสไลน์ซื้อแมคคาลิสเตอร์หรือว่าซื้อลาเวียคนหนึ่งกลับมาลุ้นแชมป์ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวผมขอดูสัก5 นัดแรกก่อน
อ๋อต้องดูก่อนยังตอบไม่ได้
ต้องดูก่อนยังตอบไม่ได้
อ่าโอเคคือหวยเนี่ยเปรียบเสมือนการเสี่ยงดวงอย่างหนึ่ง
ยังตอบไม่ได้ อ่า
แล้วถ้าสมมติเราหยิบยกเรื่องหวยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ฟุตบอลที่มันเกิดขึ้นจริงที่มันต้องใช้อาศัยจังหวะดวงอะถ้ามองเหตุการณ์ฟุตบอลที่มันมีความเป็นกลิ่นของความเป็นใช้ดวงอะ
อืม อืม
พี่มองถึงเหตุการณ์ไหน
โอ้โห
ยากไหม
เหตุการณ์ไหนมันก็ต้องย้อนไปนานอ่ะก็มิลานกับลิเวอร์พูลนั่นแหละ
อ่า อันนั้นคือพี่มองว่ามันเป็นดวงมาช่วยเหรอ
เออมันก็ดวงอ่ะ
ปี2005ใช่ไหม
เออมันเป็นไปไม่ได้นะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ทีมใหญ่ๆอ่ะที่ระดับตัวท็อป
ครับ
ของมิลานณตอนนั้นน่ะ
อ่า
โอ้โหครึ่งแรกยิงยังไงก็เข้าอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วมันไม่ใช่ดวงแค่ลิเวอร์พูลตีมา3-3-3นะ
อ่า
มันดวงที่ไม่โดนไปอีกเยอะมาก
อ่า
คือข้ามเส้น ชนคานเซฟได้อะไรอย่างนี้
ครับ
คือดวงไหมดวงมาก
ดวงดิ
คือถ้าพูดถึงดวงเนี่ยถึงดวงเนี่ยมันต้องย้อนกลับ ไปซีซั่นนั้นเลย
อ่าอันนี้
คือจริงๆก็ไม่อยากพูดเรื่องนัดชิงอะนะแต่ว่ามันเป็นซีซั่นนั้นที่มันดวงเว่อร์ๆเลย
เออมันเห็นภาพชัดเนาะ
ใช่มันไม่ใช่แค่3-3ไงจริงๆมันจะโดนหนักกว่านั้นด้วย
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ใช่มิลานโดนนะลิเวอร์พูลโดน
ครับ
ใช่
ก็เหมือนกับหวยนะพี่เนาะที่แบบว่า
แต่มันดวงจริงๆมันดวงคือไม่โดน
เออ อ่า
คือไม่โดนเพิ่มเนี่ย
ใช่
อันนี้มันเปรียบกับหวยได้เลยว่าหวยเนี่ย คือเลขช่วงหลังนี้เราจะออกเห็นว่าออกเลขเบิ้ล
ครับ
ดวงนะเพราะคนไม่ค่อยซื้อเลขเบิ้ล
ใช่ไหม
ใช่คนซื้อโคตรดวงเลยเหมือนแมตช์นั้นเลย
อืม ครับ ก็เหมือนกันอ่ะมันก็ต้องมีทั้งดวงผสมกับความเก่งเหมือนคนซื้อหวยก็ต้องมีดวงการวิเคราะห์การคาดเดาบางทีคนบางคนอาจจะแบบเฮ้ย
อืม ดวงเฮง วิเคราะห์ ใช่
งวดนี้เบิ้ลมาวะอ่ะลองเบิ้ลแล้วกันเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้าก็ถูกหวยซะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะฮะมันก็ต้องใช้สองอย่างนี้
ก็คล้ายกัน
ผสมกัน
เพราะจริงๆฟุตบอลก็มีดวงกันทุกนัดอยู่แล้ว
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่าโอเค
มีดวง มีดวงทุกนัดอยู่แล้ว
ประมาณนี้เลย